สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปวันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า เรื่องที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้มีอะไรบ้าง ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิ หลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนเมื่อเลือกได้แล้วก็ค่อยกดเล่นต่อนะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บแล้วเราไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขามีอะไรบ้าง ในตอนนี้ มีอะไรบ้างในตอนนี้ ดูเหมือนเขาก็จะเป็นคนที่ ออกแนว friendly friendly ไหมมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมาย เรื่องที่ คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้ ก็มีเรื่องรักสามเศร้าหรือไม่ก็ปัญหามือที่สามเข้ามาตอนนี้ดูเหมือนเขาเครียดคิดมากคิดหนัก ด้วยการที่เขาเป็นคนที่ ไม่รู้จักพอไหมหรือไม่ก็เป็นคนที่หน้าตาโอเคอะไรอย่างนี้อาจจะเป็น คนที่ช่างพูดช่างเจรจาช่างฉอเลาะ เอาอกเอาใจคนเก่งก็ได้ คนคนนี้นั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างโอเคใหญ่โต แล้วมันก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้คนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตแล้วก็มีเรื่องที่จะต้อง คิดตัดสินใจตอนนี้เขากำลังลังเลว่าเขาจะทำยังไง ถ้าเกิดทำ ตัดสินใจอะไรไปแล้วกลัวพลาดก็เลยรอดูเก็บข้อมูลก่อน รอฟัง ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหม แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับเขาที่ต้องรู้ก็คือตอนนี้ดูเหมือนเขา ต้อง ยอมจ่ายเงินหรือไม่ก็ ต้องดูแลอะไรอย่างนี้ป่ะดูแล support อาจจะเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวลูกน้องบริวารอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็คนคนนี้เป็นคนที่ ใจดีก็ได้ จะต้องให้การช่วยเหลือคนนู้นคนนี้มีใครมาหยิบยืมเงินเขาหรือเปล่า และดูเหมือนว่า เรื่องราวตอนนี้เขาจะต้องรีบจบรีบทำอะไรก็แล้วแต่รีบทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความคล่องแคล่วหรือไม่ก็เขาจะใช้พวกลูกน้องบริวารที่มีอายุที่อ่อนกว่าไปจัดการเรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้ก็คือ เขากำลังมีปัญหากับผู้หญิง ดูเหมือนคนคนนี้จะเป็นคนที่สร้างปัญหาเป็นตัวปัญหาทำให้เขารู้สึกอึดอัดขัดใจหรือไม่ก็เขารู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนี้แล้วเขาติดคุกอะชีวิตเขาไม่มีความสุขไม่เป็นอิสระ หรือไม่ตอนนี้เขาก็จะต้องมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลหรือไม่ก็เรื่องอะไรที่แบบว่า เกี่ยวกับ ทำความผิดไว้อะ มันเป็นปัญหาเรื้อรังก็ได้ เขา รู้สึกว่าปัญหามันมีเยอะในตอนนี้ แล้วก็ เครียดยังหาทางออกไม่เจอ และเขาก็ต้องระวังผู้หญิงที่พูดเก่งๆ พูดจาแบบออดอ้อนเอาใจอย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ก็พูดเป็นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือไม่ก็ญาติ หรือว่าคนใกล้ชิดใกล้ตัวของเขาเนี่ย เขาบอกว่าต้องปลอดภัยไว้ก่อน ต้องห่างๆไว้ เพราะว่าเขาจะนำความเดือดร้อนแล้วก็เรื่องวุ่นวายมาให้ทั้งคุณและเขา แต่ว่าเขาบอกว่า เขาก็ยังหลบๆอยู่ในตอนนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายนะ แต่ไม่อยากมีปัญหา เพราะว่าจะนำทั้งความเดือดร้อนแบบประมาณว่ามาฝากคุณแล้วก็ฝากเขาคือประมาณว่าพาลอะไรอย่างเงี้ย เขา ก็ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบเขากำลัง หนีอยู่หรือไม่ก็ระวังระแวงอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ย เขาจะมีคนมาช่วยแก้ไขปัญหา เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปปรึกษาคนนู้นคนนี้หรือไม่ก็มีคนเนี่ยสงสารก็ได้เมตตา ให้การช่วยเหลือเขา ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวจะได้รับการแก้ไข อาจจะมีปัญหาที่มันติดค้างอยู่ก็ได้ อาจจะมี 2-3 เรื่องหรือไม่ก็ มากกว่า 2-3 เรื่องดูเหมือนจะเป็นปัญหาปักอกคาอกคาใจปัญหาที่มันร้อนอกร้อนใจ หรือไม่ก็ปัญหาเรื่องรักสามเศร้าสี่เศร้าอะไรอย่างนี้ปัญหาที่มันวุ่นวายเกี่ยวกับบุคคลอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วมันเป็นปัญหาเนี้ยเขาจะต้องมีคนมาให้การช่วยเหลือ ดูเหมือนว่าเขาก็จะผ่านฉลุยนะ ปัญหาของเขาต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ดูเหมือนว่าเขาก็จะประสบความสำเร็จ กับการพิชิตปัญหาของเขา แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ชีวิตของเขาก็จะดีขึ้น มีความสุขสดใสขึ้น เขาก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่าง ดวงของเขาตอนนี้มันค่อนข้างโอเคขึ้น อีกกรณีหนึ่งก็คือเรามองว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันดีที่มันสดใสที่มันโอเคอ่ะเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆที่มันดีๆ ทีนี้เราจะมาถามว่าแล้วตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าเขาถูก จำกัดพื้นที่ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันพังด้วยความ รวดเร็วไม่ได้ตั้งตัวใช่ไหม รู้สึกใจหายเหมือนกัน รู้สึกจบจากเลิกแยกทางแล้วก็ มีกำแพงกัน อาจจะต่างฝ่ายต่าง ถือทิฐิต่อกันหรือเปล่า มีการปกป้อง หรือไม่ก็มีการแข่งขันอะไรกันนี้ไหม หรือไม่ก็มาดูกันว่าชีวิตใครจะเจริญกว่ากันอะไรอย่างนี้ป่ะ เขารู้สึกว่าคุณ ทรยศหักหลังในความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขายังมี สายใยใหญ่ๆแล้วก็ ยังนึกถึงอยู่ ยังนึกถึงคุณอยู่ ประมาณว่านึกถึงด้วยแล้วก็โกรธไปด้วย นึกถึงเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีพร้อมกันปนกัน มันก็ตีกันยุ่งเหยิงในความรักความสัมพันธ์ เขาบอกว่าคุณกับเขามีการห่างไกลกันใช่ไหม ก็มีการอยากตัดสินใจ มองว่าตัดสินใจเรื่องอะไรก็ มองว่าจะตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของเขาอะ แบบว่าต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระก็อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากตัดสินใจ บางท่านบางรายอาจจะตัดสินใจว่าไปเริ่มต้นใหม่ เขารู้สึกว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้หรือไม่ก็ไพ่อาจจะสลับกัน เขารู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีแล้วก็บางท่านบางรายนั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันค่อนข้างโอเคมีลูกน้องมีบริวารก็ได้แต่ที่สำคัญคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งปฏิภาณไหวพริบดีติดต่อสื่อสารหรือว่าถ้าเกิดเป็นการค้าขายอะไรเงี้ยพวกการตลาดคุณก็ เก่งอะสามารถติดต่อได้ผ่าน แต่ถ้าเป็นคนอื่นนี่ก็อาจจะยากๆหน่อยเขาก็มองว่าคุณก็ดูดีโดดเด่นในตอนนี้ เขารู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่า คุณ ทำอะไรอยู่หรือเปล่าอาจจะมีกิจการอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีการติดต่อสื่อสารหรือไม่ก็กำลังติดตามความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของงานของคุณอะไรอย่างนี้แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทน เก่งในการทำมาหากิน เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณทำงานไม่ได้หยุดอยู่กับที่จะต้องไปดิวที่นู่นที่นี่ตลอดเวลาดูเหมือนคุณก็จะมีการเหนื่อยๆเนาะแล้วก็เขาก็อยากจะบอกว่าในช่วงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกันน่ะ บางช่วงบางตอนเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ มีการอึดอัดขัดใจแล้วก็มีการติดคุกอะไรอย่างเงี้ยแหละอยู่กับคุณเขาก็รู้สึกว่ามันอึดอัดอ่ะมันถูกจำกัดมากเกินไป อยู่ มีกรอบให้เขาแบบแคบๆก็ได้เขาอึดอัด แล้วมันก็เลยจะต้องจบจากเลิกแยกทางจากกันไปอาจจะไป เผลอไผมีใครอะไรอย่างนี้แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์จบ ต้องแยกทางห่างกันไปแต่ว่าก็ยังมีการนึกถึงคุณอยู่ก็คือมันยังมีสายใยมีเยื่อใยให้กันและกันอยู่ยังตัดไม่ตายขาดไม่ขาด แล้วก็เขาก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ตีกันอยู่ในตอนนี้มันก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีปนกันทีนี้เราอยากจะรู้ว่าแล้วคุณนะรู้สึกกับเขายังไงในตอนนี้ถ้าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ คุณรู้สึกกับเขายังไงคุณรู้สึกว่า เขาก็ มีทิฐิ มีอีโก้ใส่คุณตอนนี้ดูเหมือนอีโก้เขาจะสูงปี๊ดเลยแล้วก็ นิ่งเงียบเนาะ บางท่านบางรายเนี่ย ความรักความสัมพันธ์นิ่งเงียบเกิน หรือไม่ก็ไม่สนใจฉันอยากทำอะไรก็ทำเชิญตามสบาย แล้วก็มาทำหน้ามุ้ยใส่คุณ ทั้งๆที่คุณก็รอเขาอยู่อะไรอย่างนี้ปะรอการติดต่อสื่อสาร คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันจบ จากเลิกหรือไม่ก็อยากจบความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีไม่โอเคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีเนี่ยคุณต้องจบ หรือไม่ก็ อาจจะมีพวก สิ่งไม่ดีอะไรเงี้ยมาครอบงำจิตใจชีวิตเขาก็ได้อะไรเงี้ยอยากให้เขาจบเรื่องราวที่ไม่ดีแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะที่มันดีๆที่มันสดใสที่มันโอเค คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้ในตอนนี้แล้วก็มีเงินทองโอเคอะค่อนข้างโอเคในตอนนี้ ไม่ได้เดือดร้อนหรือไม่ก็คุณรู้สึกว่าเขากำลังเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลอะไรอยู่หรือเปล่า คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้รับความชัดเจน แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้คุณกับเขาได้รับเวรกรรมหรือไม่ต้องชดใช้กรรมหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงมรสุมชีวิต อยากมีความชัดเจนกับชีวิตอยากให้เขามาให้ความชัดเจนหรือไม่ก็อยากพูดคุยกัน คุณรู้สึกว่าตอนนี้เขามีพลังงานที่ไม่ค่อยดี มาครอบงำจิตใจเขา ทำให้เขาเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่าหรือไม่ก็ คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่รู้จะพอเกี่ยวกับเรื่องอย่างว่าพวกโลกีพวก เปลี่ยนคู่นอนหรือไม่ก็ คบใครไม่ซ้ำหน้าอาจจะเกี่ยวกับพวก สิ่งที่มันเป็น กิจการหรืออะไรที่มันสีเทาๆอ่ะ คุณไม่ชอบแล้วก็อยากให้เขาหยุดแต่ดูเหมือนเขาก็ ถลำลึกลงไปหรือเปล่า ถ้าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาฟัง Romance Angel กันหน้าว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป Romance Angel บอกว่าเดี๋ยวบางท่านบางรายเนี่ยจะได้มีการคืบหน้ายังไงก็คือมีการมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้น แล้วก็บางท่านบางรายเนี่ยจะให้เพื่อนฝูงบริวารช่วยให้ความรักความสัมพันธ์ทางนี้มันคืบหน้าขึ้น บางท่านบางรายจะมีการมาจีบมาอ่อยมาฝึกมาอ้อยกันและก็ถ้าเกิดคุณอยากได้คนรักคู่ครองที่แบบ perfect หรือว่าตามที่คุณคาดหวังไว้อ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็จะได้พบเจอคนคนนั้นเรานึกถึง FC อยู่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าธูปจุดหมดเป็นกำแล้ว <laughs> เราขำมากเลย ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ ซื้อธูปกำที่2เลยค่ะ <laughs> หรือไม่ก็เตรียมไว้หลายๆกำเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครรอคนรักเก่านะเดี๋ยวคนรักเก่าเนี่ย ที่มีการห่างหายกันไปนานแสนนานเดี๋ยวจะมีการ return กลับเข้ามาในชีวิตของคุณถามเมื่อไหร่ล่ะ very soon ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจเลยทิ้งไปนะคะเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้แต่ถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเราและถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมกดให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันเอาละการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยมีความกล้าหาญที่จะเผชิญชีวิตของคุณไปแบบว่าให้มันประสบความสำเร็จนะคะรวบรวมความกล้าแล้วก็มุ่งทะยานไปสู่เป้าหมายของคุณอย่าทิ้งความฝันความหวังไว้กลางทางนะจงรีบทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จ เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าหาหนทางสู่ความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สู่ความสำเร็จของคุณนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของคุณแล้วอะดูเหมือนจะได้เงินได้ทองแล้วนะรีบเข้าค่ะเพื่อนๆมันเป็นโอกาสของเราแล้วต้องรีบไขว่คว้าแล้วก็รีบทำให้มันสำเร็จนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่า ถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคือตอนนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณแล้วคุณต้องเริ่มต้นทำอะไรที่มันใหม่ๆเลยล้างไพ่ใหม่แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยมีความเพียรพยายามอดทนวิริยะอุตสาหะเดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จเองคุณจะได้รับสิ่งตอบแทนที่มันคุ้มค่าคุ้มค่าเหนื่อยของคุณแบบสวยงามเลย ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้ก็คือเขาอยากจะบอกว่าเลี้ยงลูกตามลำพังเลยเลี้ยงคนเดียวเลยกูอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> เป็นคุณพ่อคุณแม่สายเดี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวเราให้อีกใบ จะมีราศีกันราศีเมษราศีกัน ราศีตุล แล้วก็พฤษภกันมังกรขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันขออนุญาตเก็บนะของเพื่อนๆกองที่2เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้มีอะไรบ้าง เรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้มีอะไรบ้าง มี3เหรียญ มี1ไม้ อ๋อรู้แล้ว เรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้ก็คือ ตอนนี้เขา มีเรื่องที่จะต้องเครียดคิดมากอาจจะเป็นการงานก็ได้หรือไม่ก็จะต้องดีลงานแล้วก็ เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้เขาต้องมีการปรึกษาหารือหรือไม่ก็มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนกับหมู่คณะ ดูเหมือนจะต้องทำตามใบสั่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็มีการงานเข้ามาในตอนนี้ที่ทำให้เขาจะต้อง ไปทำหรือว่ามีงานใหม่ๆอ่ะงานที่เขาอยากได้อะไรอย่างนี้ได้ จะต้องรีบทำ เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า เขาต้องอยู่กับครอบครัวเขาดูแลเอาใจใส่อาจจะพาบุตรหลานลูกหลานเขาไปเที่ยวก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่มีลูกอะไรอย่างนี้ก็พาครอบครัวพาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ไปเที่ยวเนาะ ไปพักผ่อน ไปเกี่ยวกับ สวนสาธารณะเหรอ อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวก น้ำตกแหล่งน้ำธรรมชาติที่มันเป็นบรรยากาศดีๆ เรื่องที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้ก็คือ เขาอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาคุณก็ เป็นคนที่ดีเหมือนกันนะ เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวดี เรื่องที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้ก็คือ <laughs> เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาอันใกล้เนี่ยนะเขาจะมีการแอบ ทำอะไรวะ แอบ ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดให้หมดก่อน แอบทำอะไร ตอนนี้เขา อยากจะบอกว่าเขาอยากมีคุณในชีวิตอะ อยากแต่งงานกับคุณก็ได้อยากอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อ๋อเรารู้แล้วว่าเขาแอบทำอะไรเขาแอบทำอะไรที่ไม่ดีต่อใจอะหรือไม่ก็ อยากให้คุณรู้ว่าเขากำลังจะหลอกอะไรคุณนี้แหละ คือรู้อย่างนี้ล่วงหน้าแล้วก็เพื่อนๆก็จะต้อง รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมเขานะคะดูเหมือนเขาคนนี้จะมีกลโกงอะ มีเรื่องลับลมคมในเรื่องที่มันซ่อนเร้นอาจจะมีการทรยศหักหลังคุณก็ได้เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ไหมหรือไม่ก็เป็นคนที่ไม่จริงใจกับใครหรือเปล่า สถานการณ์ตอนนี้ไม่น่าไว้วางใจนะคะเพื่อนๆมีเรื่องราวที่ต้องปกปิดคุณอะ ถ้าเกิดเป็นไปได้คุณก็ลองสืบดูนะคะว่าเขามีเรื่องอะไรที่ต้องปิดคุณปิดบัง อำพรางซ่อนเร้น มีปัญหาคาใจกันก็ได้แล้วก็ เรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้ก็คือ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ชีวิตของเขามีเรื่องหนาวๆร้อนๆหรือไม่ก็เรือนหอบ้านที่อยู่กันอย่างมีครอบครัวอย่างมีความสุขอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นการที่ก่อนหน้านี้เขาอยู่กันกับครอบครัวอย่างมีความสุขก็ได้เนาะแต่ตอนนี้ ในความเป็นจริงอ่ะเขาถูกเทถูกทิ้งอาจจะมีการยื้อหรือไม่อาจจะมีการแบบพูดจากันว่าตกลงกันว่าอย่าทิ้งกันเลยแต่สุดท้ายก็ไม่ฟังก็ทิ้งเทร้างห่างกันไปชีวิตของเขาตอนนี้มันจะดาวๆลงมาแล้วแล้วก็เขาไม่ได้มีความสุขกับชีวิตเท่าไหร่คือ ภายนอกอย่างเงี้ยคนทั่วไปอะไรอย่างงี้อาจจะเห็นว่าอุ้ยครอบครัวนี้อยู่กันยังมีความสุขเนอะไปเที่ยวไปนู่นไปนี่แล้วก็โพสต์ลงนู่นลงนี่แล้วว่า ถ่ายรูปครอบครัวหรือไม่ก็ถ่ายรูปกันรูปคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขดีเนาะทำให้คนนู้นคนนี้เขาอิจฉาก็อยากจะบอกว่าเขาก็หลอกหรือไม่ก็สร้างภาพประมาณว่าโกหกคำโต หลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่เขานั้นยังสุขล้น แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้สุขล้นเลย ภายในจริงๆแล้ว คนในครอบครัวของเขา คนใกล้ชิดของเขาจะรู้ดีว่ามีการงัดกันทะเลาะกันไม่ลงตัวไม่ลงรอย บางท่านบางรายนี่ด่าทอกัน แล้วก็บ้านใครบ้านมันเลย หรือไม่ก็ต่อหน้าแสดงว่ารักกัน พอลับหลังก็ โอ๊ยไปเถอะบ้านใครบ้านมัน หรือไม่ก็ฉันเอาชีวิตของฉันมีความสุขแล้วทิ้งร้างกันไปบ้านก็กลายเป็นบ้านร้าง หรือไม่ก็บ้านก็เงียบเหงาไปสิ กลับบ้านมาเคยมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์รออยู่รอท่าอยู่อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ไม่มีแล้วเขาก็เลยมานึกถึงคุณไงว่าถ้าอยู่กับคุณเนี่ยก็จะมีบ้านมีครอบครัวที่อยู่แบบมีความสุขเนาะแต่ว่าด้วยการที่เขาเนี่ยทิ้งร้างไป เขาเป็นคนทำให้ชีวิตเนี่ยมันพังไปเอง ชีวิตครอบครัวมันพังก็ ต้องได้รับผลกรรมแบบนี้ เขาก็เลยจะต้องไปปรึกษากับหมู่คณะ หรือว่าเพื่อนฝูงของเขาหรือว่าเพื่อนที่สนิทจริงๆ หาทางออก ว่ามันมีการขัดแย้งกันอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้เนาะก็อยากจะมีการ return กลับเข้ามาแหละ อยากมีการพูดคุย อยากอยู่กับคุณ ก็ได้แต่ นิ่งเงียบกันไป แล้วก็อยากจะบอกว่า เรื่องที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้เกี่ยวกับเขาก็คือเขามีการแอบส่องแอบมองแอบตามคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเคลื่อนไหวไปทางไหนเขารู้หมดนะ แล้วเขาก็จะเป็นพวกอีแอบอะไม่กล้าเปิดเผยทำอะไรแบบแอบๆปิดบังอำพรางซ่อนเร้น ไม่รู้ว่าทำไมเขาจะต้องทำแบบนี้นะ คือในเมื่อเขากล้าที่จะออกไปจากชีวิตคุณ แล้วก็กล้าที่จะปิดบังอำพรางซ่อนเร้น หรือไม่ก็ไปมีคนนู้นคนนี้ทำให้เรื่องราวไม่ดีต่อใจกับคุณได้ เขาก็จะต้องกล้าที่จะมารับสภาพ หรือไม่ก็กล้าที่จะต้องเข้ามาขอโทษคุณ หรือไม่ก็กล้าที่จะต้องเปิดหน้ามาคุยกันเนาะ มัวจะทำแอบๆแบบนี้เรามองว่าไม่ perfect ไม่แฟร์สำหรับคุณ มีปัญหาควรจะ พูดหรือไม่ก็ พร้อมที่จะเคลียร์เนาะไม่ใช่มาเงียบๆอยู่แบบนี้ เรามองว่าไม่โอเค เราไม่ชอบนะคนแบบเนี้ย แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าแล้วจะทำไมเพราะไม่ได้ก็มันเป็น free will ของเพื่อนๆนะคะ ทีนี้เราจะมาถามให้ว่า แล้วตอนนี้เขารู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไง เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าความทรงจำในอดีตที่มีคุณกับเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆ เขาคิดถึงมากเลย คิดถึงจริงๆเลย แล้วก็เขากำลังตัดสินปัญหา หรือว่าเขากำลังเอาจริงเอาจังกับปัญหาของเขาอยู่ในตอนนี้ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าเขาจะต้อง มีสองกรณีอะ ต้องเคลียร์กับคุณด้วย ตรงๆ หรือไม่ก็ปัญหาอะไรเงี้ย ต้องเคลียร์ หรือไม่อีกกรณีก็คือดูเหมือนว่าเขาจะต้องไปเคลียร์ปัญหาเขาแบบมุ่งมั่นตั้งใจที่จะต้องเคลียร์ เขารู้สึกกับคุณยังไงเขาก็รู้สึก ว่าคุณ เป็นที่ น่าจับตามองคุณก็โดดเด่นในตอนนี้แล้วเขารู้สึกว่าคุณ เป็นคนที่ขยันทำมาหากินหรือไม่อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาในตอนนี้เขามองแล้วคุณสดใสดีนะเข้ากับสังคมง่ายติดต่อสื่อสารหรือว่าใครใช้ทำนู่นทำนี่คุณก็ ไม่เคอะเขินแหละทำได้แบบลงตัว รีบทำรีบจบประมาณว่าปิดจ็อบได้ ทีนี้เราจะมาถามว่าแล้วคุณน่ะรู้สึกกับเขายังไงถ้าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ คุณรู้สึกกับเขายังไงคุณรู้สึกว่าเขาอะ ก็เป็นคนที่ ทำงานเก่ง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือไม่ก็บางท่านบางรายนี่การงานของเขา มันมีความมั่นคง บางท่านบางรายอาจจะทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐหรือไม่ก็รัฐวิสาหกิจอะไรอย่างเงี้ยพวกที่มีความมั่นคงเนาะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ออกแนวเจ้าชู้เจ้าชู้ไหมรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะจริงใจกับเราสักเท่าไหร่ แล้วก็นิ่งเงียบใส่ความรักความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่า คุณน่ะอยากให้เขามาเคลียร์อะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วก็ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดื้อด้านพูดไม่ค่อยฟัง หรือไม่ก็ เป็นคนที่ดุเอาแต่ใจตัวเอง พูดอย่างนั้นไปอย่างนี้พูดอย่างนี้ไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าเขาอะ กำลังมีใครหรือเปล่าหรือไม่ก็ต้องไปให้การดูแลอุปถัมภ์ค้ำจุนพวกเด็กๆอะไรอย่างนี้ ในบางมุมมองคุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย ทำงานเก่ง แล้วก็มีความกล้าหาญ อดทนต่ออุปสรรคปัญหาหรือไม่ก็เขาก็เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณอะไรอย่างงี้ไหมคุณก็เลยนึกถึงบรรยากาศนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ย เป็น สวรรค์เบื้องบนหรือไม่ก็ พบเจอกันแล้วต้องตาต้องใจถูกอกถูกใจกันน่ะ ก็อยากจะมีการ return อยากให้มีเรื่องราวดีๆแบบนั้นอีกหรือไม่ก็การที่คุณกับเขาได้พบเจอกันมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อรำคาญกับความงี่เง่าหรือว่าความเงียบของเขาหรือว่าการที่เขาไม่ทำอะไรเลยคุณรู้สึกว่าอยากให้เขานี่ให้ความชัดเจนเริ่มต้นพูดคุยกับตูได้แล้วกูรำคาญอยากได้รับความชัดเจนแล้วก็เคลียร์กันแบบเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็รอมานานแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ารำคาญเมื่อไหร่ มึงจะมาพูดคุยกับตูแบบชัดเจนสักทีว่า ถ้าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้จะมาฟังเราเมนเจอร์ว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยอะไรมาดูซิ โรแมนเจอร์บอกว่าคุณกับเขาเนี่ยจริงๆเลยมีหน้ากากเข้าหากันอะไม่ยอมพูดคุยมันตรงกันกับไพ่เนาะ คือต่างฝ่ายต่างอยากพูดอยากคุยแต่ว่ามีการใส่หน้ากากเข้าหากันไม่พูดความจริงแล้วมันจะเคลียร์แล้วมันจะ ฟินเมื่อไหร่คะเพื่อนๆฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ความรักความสุข ก็ควรจะพูดคุยกันเปิดอกเปิดใจคุยกัน ไม่ใช่มานั่งเครียดนั่งเศร้าแล้วก็นึกถึงเรื่องราวความหลังฝังใจที่มีคุณกับเขาแล้วมันมีความสุขดีอะไรอย่างนี้ก็ เอาเรื่องงานมาบังหน้าหรือไม่ก็ทำต่อหน้าคนอื่นว่าโอ้ไม่สนใจทำงานทำเงินดีกว่าแต่จริงๆแล้วใจคุณอะอยากพูดคุยกันก็พูดคุยกันทำตามหัวใจเรียกร้องนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมี ลมหายใจหรือว่ามีอายุ จนถึงวันไหนแต่ถ้าเกิดเรา ไม่สามารถที่จะพูดคุยกันหรือว่าเขาต้องจากเราไปอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้แช่งนะคะแล้วเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วเราจะมานั่งเสียใจเสียดายว่าโอ๊ยรู้เงี้ยบอกรักเขาไปหรือว่าเปิดเผยหรือไม่ก็พูดจากันไปตรงๆดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายคือ พูดคุยกันในวันที่คุณกับเขายังมีลมหายใจกันอยู่เงี้ยก็น่าจะโอเคกว่านะแต่ถ้าเกิดมันนั่งพูดในวันที่ไม่มีกันและกันแล้วเหมือนตอนเนี้ยคุณกับเขาห่างกันอยากจะพูดอยากจะคุยกันแต่ว่าด้วยการที่กลัวนู่นกลัวนี่อาจจะเป็นอีโก้หรือไม่ก็ปัญหานู่นนี่นั้นเดี๋ยวพูดไปแล้วคือต่างฝ่ายอาจจะคิดไปกันเองก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณกับเขากระชากหน้ากากออกมาแล้วพูดคุยกันมันก็จบด้วยความ happy ending ก็ได้หรือว่าอยากจะจบยังไงก็พูดคุยเคลียร์กันไปเลยแบบเคลียร์เลยนะคะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจเลยทิ้งไปนะหรือว่าถ้าท่านใดบอกว่าอุ้ยมีเคยเกิดขึ้นจริงเลยเอาอะไรมาพูดเนี่ยทิ้งไปนะคะเพราะว่าคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา แล้วถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าเห็นไหมเขาบอกว่า ความต้องการของคุณยังไงอะไรยังไงภายในใจของคุณน่ะลึกๆคุณต้องการอะไรคุณพูดออกไปตรงๆเลยประมาณว่ามีข้อตกลงกันน่ะว่าอยากได้อันนั้นอันนี้หรือไม่ก็คุยกันน่ะจะได้จบเคลียร์แบบมีความสุข ไม่ต้องค้างคาใจกัน Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณสามารถเลือกชีวิตที่ดีที่สุดให้กับคุณได้คือตอนนี้คุณน่ะ สามารถที่จะเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณออกแบบชีวิตของคุณได้เองเลยแล้วก็รีบทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยมองมุมมองที่เป็นแบบความจริงแล้วก็มองทั้งสองด้านนะคะ อย่าโอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งคือตัดสินด้วยความยุติธรรมหรือว่าใช้เหตุผลตัดสินนะคะอย่าไปหลงกลใครนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่า คุณเนี่ยกำลังได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บางท่านบางรายเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเอ็นดูคุณเหมือนลูกเหมือนหลานเลย แล้วก็พร้อมปกป้องคุณด้วย ถ้าเกิดใครมายุ่งวุ่นวายหรือว่ามาทำเรื่องที่ไม่ดีกับคุณเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เขาจะไม่พอใจแล้วเขาจะลงโทษคนเหล่านั้นนะคะ ทีนี้เราจะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวอะไรท่าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องที่คุณจะต้องรู้เนี่ย มันเกี่ยวกับเขาก็คือเขาอยากมีการพูดคุยกับคุณน่ะอยากมีการ เคลียร์แบบเคลียร์แต่ว่าด้วยการที่ ทำไมจะต้องมีหน้ากากเข้าหากันไม่รู้อะ จะมีราศีเมษธนูสิงห์ราศีธนูราศีเมษแล้วก็ราศีพฤศจิกเดี๋ยวเราให้อีกใบดีกว่ามันซ้ำราศีมังกรขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะคลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะเป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยทิ้งไปนะคะคิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา สำหรับวันนี้ขอ FC ของเราจงมีแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยความรวดเร็วขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ